สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก่อนนอนนะครับ ติวน้องสาวร้องเพลงนะครับ กำลังติวน้องร้องเพลงครับ
จากเป็นอีหยัง ปากบอกว่าสั่งก็ยัง คือทอดข่มใจเอาไว้ตลอดก็ยังบ่ฟังยังคือทอดเขา ก็รู้ทั้งรู้ เขาบ่มีทางกลับมารักเรา หยุดสาเด้อใจเศร้า บ่มีเขาเขาต้องอยู่ได้ คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่ กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลด คันเขาอยากมี ผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้าย ให้เขาโชคดีกับคน ไม่สา นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ ฟัง เขามีดีอีหยังน้องหัวใจ คือจังห่วงหา คืดน้ำอำลำคือทอดถ้อยคำคือทอดแววตา คือเห็นตลอดเวลา คือเห็นเขาหน้าคนบ่จริงใจ จากเป็นอีหยัง ปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อน ยามสิกิน สินอนหำเฮียหำหอน คือทอดวางวังข่มใจยามใด สิเป็นสิตายใจบ่เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาสั่งแท้นอ หัวใจ นิสัย บ่ดี
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ จริญญาพาเพลินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเพจด้วยนะคะ
น้องสาวแท้ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องสาวแท้ๆ
น้องสาวแท้ๆของพี่ดลยา แสงทองนะคะ
เออ กำลังเทศให้เพิ่นพี่น้องเพลง หัวใจนิสัยบอดีนะครับ ของคุณใหม่พัชรีนะครับกำลังซ้อมครับ
คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่ กลับมาลองคิดดู ห้ามได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลด คันเขาอยากมี ผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้าย ให้เขาโชคดีกับคนไม่สา นิสัยบ่ดีเขา ห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟัง เขามีดีอีหยังน้อหัวใจคือจังห่วงหา คืดน้ำอำลำคืดหอดถ้อยคำคืดหอดแววตา คือเห็นตลอดเวลาคือเห็นเขาหน้าคนบ่จริงใจ จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนยามสิกิน สินอนคำฮีคำหอนคือหอดวางวังคมใจยามใด สิเป็นสิตายใจบ่เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาสั่งแท้นอ หัวใจ นิสัย บ่ดี ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ น้องสริญญาพาเพลินนะคะ
แท้น้อ แท้น้อหัวใจ นิสัย บ่ดี ลงยังสี่
จ้า
แท้น้อหัวใจ นิสัย บ่ดี
จ้า
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเค
แล้วก็ท่อนฮุกว่าหัน อัน ท่อนฮุกอันที่สองอ่ะมันจะขึ้นเสียงสูงอันท่อนฮุกมาจากไหนก่อน ท่อนฮุกนะ ท่อนฮุกเลยแหม
นิสัย
เออ
จ้า
นิสัยบ่ดีเฮาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟัง เขามีดีอีหยัง อีหยัง น้องหัวใจคือจังห่วงหา
จ้า
คือท่อนฮุกแรกนี่สิยังบ่ทันขึ้นสูงสิสิเป็นอันหยังธรรมดาเข้าอัน อิหยังก่อท่อนฮุก
นิสัย
นิสัยบ่ดีเฮาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟัง เขามีดีอีหยังอันนี้ท่อนฮุกแรก
จ้า
ท่อนฮุกสองสิเป็น คำว่าหยังสิขึ้นเสียงสูง
เขาไม่
นิสัยบ่ดีเฮาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟัง
เขา
เขามีดีอีหยัง
จ้า
เขามีดีอีหยังน้องหัวใจคือจังห่วงหา นี่ อันนี้ไปฝึกไปไปไปปรับปรุงแล้วกันอันนี้ ตอนจบ
จ้า
อ่าตอนจบบ้างได้ก่อน แท้น้องหัวใจนิสัยบ่ดีเป็นบ่
แม่นจ้า
แท้น้องหัวใจ นิสัย บ่ดี มันสิยักแบบนี้
จ้ะ
เออ
โอเค
อันนี้ก็คือไปปรับปรุงแล้วก็ซ้อมดีๆ แล้วก็คอยอัดคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกัน อันนี้เป็นบรรยากาศการซ้อมนะครับ ฝากติดตามเพจ จริญญาพาเพลินด้วยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเพิ่นจริญญามเสนะนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ